Hi everyone, welcome to my channel. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jomkwan Wariya นะคะ วันนี้เราจะมาแกะพัสดุกันค่ะทุกคน แกะกล่อง kalimba ค่ะ ก็คือเราออกแล้วค่ะ โอเคค่ะ ร้านที่เราสั่งนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ที่ description นะคะ ใครที่อยากซื้อตามหรือว่าอยากเล่น kalimba อยู่แล้วก็ไปกดที่ร้านนี้ได้เราแนะนำนะ คือเขาบริการลูกค้าดีมากเลยค่ะ คือแบบอันไหนที่ลูกค้าคอมเมนต์แล้วก็มีข้อผิดพลาดเขาจะบอกว่า
สามารถส่งไปทางแชทอะไรอย่างนี้ไปได้ไปหาอ่านดูนะคะ
คือร้านนี้บริการดี มีทั้งหมด 5 แบบนะคะ ไปดูที่ร้านใน Lazada ได้ จะมีผ้าเช็ด kalimba เป็นสีแบบนี้เหมือนผ้าเช็ดแว่นอะไรประมาณนั้น แล้วก็สติกเกอร์เขียวแดงนะคะ ไว้ติดที่ตัวคีย์หรือว่าตัวโน้ตของ kalimba มีค้อนจูนค่ะ ค้อนจูนคือน่ารักมาก มีสมุดโน้ต kalimba นะคะอ่ะโอเคมาที่ตัว body เครื่องบ้างนะคะ เครื่องนะคะทำมาจากไม้สน มีแบบแกะสลักนิดนึงเพื่อความสวยงาม คือราคาตัวนี้ 186 บาทนะ
186 บาทนะ
186 บาทนะ ตัวนี้นะคะเป็นคีย์ C มี 17 คีย์นะคะ จริงๆเราสามารถจูนเป็นคีย์ B ได้แต่ว่าเขาบอกว่าคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะคะ แนะนำว่าให้เล่นคีย์ C เพราะว่ามันเล่นง่ายนะคะ ตัวคีย์มันก็สลักโน้ตมาให้นะ ดูตรงนี้เจาะข้างหลังดูที่เสียงออก วิธีจูนเสียงนะคะ เราจะใช้แอปนี้ เดี๋ยวเราแปะลิงก์พี่เขาที่จูนเสียงนะคะ ให้ดูแล้วกันเนาะค่ะสำหรับ kalimba นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 แบบค่ะ คือแบบนี้เป็นแบบกล่องนะคะ จะมีเจาะรูตรงกลางแบบนี้ แบบ plate ค่ะ แบบ plate จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะไม่เจาะรูนะ เป็นไม้แบบไม้เลย แล้วก็มีคีย์ แล้วก็แบบอะคริลิกค่ะ แบบใสที่น่ารักมาก แต่ว่ามันก็แพงอยู่พอสมควรนะคะ คีย์ของ kalimba นะคะ จะมี 7 คีย์ 8 คีย์ 10 คีย์ 15 คีย์ 17 คีย์ 21 คีย์ แล้วนี้เขาเรียกอีกอย่างว่าเปียโนนิ้วมือนะคะ มาจากเครื่องดนตรีโบราณของแอฟริกา
kalimba เป็นเครื่องดนตรีที่มีต้นกำเนิดจากแอฟริกาเมื่อราว 3,000 ปีเป็นที่รู้จักโดยฮับ เทรซี่นักดนตรีชาวอังกฤษที่ตกหลุมรักดนตรีกลุ่มที่เรียกว่า ทัมปิอาโนส หรือเปียโนที่ใช้นิ้วโป้งในการเล่นเจ้า kalimba มีหลายชื่อเรียกชนิดนี้มีเช่นเอมบิรา kalimba ซันซ่า kalimba แรกเริ่มเดิมทีนั้นจะผลิตจากวัสดุธรรมชาติเช่นไม้หรือไม้ไผ่โดยเริ่มมีวิวัฒนาการเป็นเหล็กเมื่อประมาณ 1,300 ปีที่ผ่านมานี้เองถ้าเพื่อนๆสนใจไปหาอ่านกันต่อได้นะที่ kalimba Magic หรือ kalimba ไทย
เพลงแรกที่เราเล่นก็คือเพลงคิดแต่ไม่ถึง เล่นผิดละ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้ละกันเพราะว่าเราขอตัวไปเล่น kalimba ก่อนนะคะ โอเค บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วบ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ค่ะ